สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครู ป๊อปอายและคุณครู อิงดาวอีกแล้วนะคะ
วันนี้นะคะ คุณครูป๊อปอายจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูป๊อปอายจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ของเล่น เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าของเล่นที่คุณครูจะพาไปทำในวันนี้เนี่ยคืออะไรนะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
อุปกรณ์ กิจกรรม ของเล่นดุ๊กดิ๊ก 1. สีเทียน 2. กรรไกร 3. หลอดดูดน้ำ 4. กาวน้ำ 5. กระดาษค่ะ
ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย
เรามาเริ่มขั้นตอนที่ 1 กันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะพับกระดาษ A4 เป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนนะคะ จากนั้นในส่วนที่เกินออกมา เราจะใช้ กรรไกร ในการตัดออกนะคะ เมื่อตัดส่วนปลายของกระดาษออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รูปสามเหลี่ยมตามภาพนะคะ ให้เด็กๆคลี่กระดาษออกและให้เด็กๆตัดกระดาษตามรอยพับได้เลยค่ะ เมื่อเราตัดกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้รูปสามเหลี่ยม จำนวน2รูป ให้วางซ้อนกันและพับส่วนที่เป็นงวงนะคะ พับหู ทั้งสองข้าง เราจะพับเหมือนกันทั้งสองรูปเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาประกบกัน แต่เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งโดยการระบายสีให้สวยงามก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะทากาวลาเท็กซ์ให้ทั่วเลยนะคะ เว้นไว้แค่ช่วงเดียวค่ะ ก็คือช่วงที่เราจะติดงวงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดส่วนงวงกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของงวงช้างนะคะ คุณครูอิงดาวจะใช้ในส่วนปลายของกระดาษที่เราตัดทิ้งไปนะคะ นำมาวัดให้มีขนาดพอดี ที่เราพับเอาไว้นะคะ โดยประมาณ 2.5 นิ้วนะคะ เราก็จะเริ่มทากาวนะคะ ส่วนปลายของกระดาษ แล้วนำมาติดกับส่วนที่เราพับเอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะนำหลอดที่เราเตรียมไว้นะคะ มาวางตรงงวงช้างค่ะ และประกบปิดด้วยกระดาษที่เราระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เว้นแค่ช่วงเดียวนะคะ ก็คือช่วงงวงช้าง เราจะไม่ติดกาวนะคะ เพื่อให้ลมสามารถเป่าออกไปที่งวงช้างได้ค่ะ เราจะมาเติมลูกกระตาและงาให้กับเจ้าช้างกันนะคะ โดยคุณครูจะเริ่มจากการวาดวงกลม2วงค่ะ ทับซ้อนกัน วงใหญ่1วง วงเล็ก1วงนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะใช้ปากกาเมจิก วาดให้เป็นสีดำค่ะ ในส่วนนี้เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะใช้กรรไกรตัดค่ะ ตัดตามรูปวงกลมที่ได้วาดเอาไว้นะคะ ทั้งสองวงเลยค่ะ ในส่วนของงาช้าง คุณครูก็จะใช้ในส่วนของเศษกระดาษที่เหลืออยู่นะคะ นำมาตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ในส่วนนี้ ให้เด็กๆวาดภาพสามเหลี่ยม แล้วตัดออกมาก็สามารถทำได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นว่า งาช้างของเด็กๆทั้งสองข้างจะต้องเท่ากันนะคะ เราจะใช้กาวติดลูกกระตา และงาช้าง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ เราจะใช้ดินสอ ม้วนส่วนปลาย กระดาษที่เราทำเป็นงวงช้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรา เอาไปทดลองเล่นกันดูนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป จะเป็นการทดลองว่า เจ้าช้างนี้ เป่างวงไปได้ไกลแค่ไหน เด็กๆพร้อมนะคะ 1 2 3 เป่าค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ประดิษฐ์กันเสร็จไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปผลงานของตัวเอง ส่งมาให้คุณครูดูที่ไลน์ห้องอนุบาล2/1ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูอิงดาว และคุณครูป๊อปอายแล้ว คุณครูทั้งสองขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ